นะครับ ผมนายปกรณ์ กรรณวัลลีนะครับ ปลัดจังหวัดลำปาง วันนี้เป็นหัวหน้าคณะทำงานการจัดทำบัญชีสำรอง การเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดลำปางนะครับ ร่วมเป็นสักขีพยานในการจัดทำบัญชีสำรองในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอเริ่มดำเนินการจับลูกบอลหมายเลข นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
คุณสมบัติเบื้องต้นที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 6,020 ราย ดังนั้นตะกร้าลูกบอลหลักพันจะใส่กล่องได้ค่ะ ลูกบอลหมายเลข 1
ลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 4 0748 หมายเลขลำดับที่ 6 ลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 6 6266 หมายเลขลำดับที่ 10 0430 0430 ที่ 14 ลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 14 1137
ลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 22 1922 1922 ลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 28 6283 6283
จากลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 42 ลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 42 2484
หมายเลขลำดับที่ 34
จากลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 42 ลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 42 2484 2484 ลูกบอลหมายเลขลำดับที่ 50 6207